สวัสดีครับ วันนี้น้าเอ๋ก็มารีวิวนะครับ น้าเอ๋สั่งซื้อสินค้าจาก Shopee มานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นที่วางโทรศัพท์มือถือนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สั่งมา ราคา สูงนิดนึงนะครับ แต่ว่า ก็คือเคยใช้แล้ว แบบราคาถูกเนี่ยใช้ไม่กี่วันก็พังนะครับ ใช้มาหลายอันละก็เลยว่าไหนลองซื้อสีที่มันราคาแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะ ใช้ได้นานหน่อยนะครับ ตัวนี้360 free spin นะฮะ ก็คือหมุนได้ 360 องศานะครับ แล้วก็ เป็นจะมีขนาดนะครับ 12.5 เซน 10 เซน แล้วก็ 11.3 เซนนะครับ น้ำหนัก 188 กรัมนะครับ เนี่ยนะฮะ นะครับ ตัวนี้สั่งมาจาก Shopee นะครับ สั่งเมื่อวันที่ 3 มกรานะครับ ที่ผ่านมานี่เองนะครับ 2564 นะครับ ตามกำหนดเนี่ย ของจะถึงมาผมต้องรับของวันที่ 23 มกรานะครับ แต่ อันนี้เซอร์ไพรส์ครับ วันที่ 14 ก็มาแล้วนะครับ เป็นสินค้าที่ส่งมาจากเมืองจีนนะครับ ถือว่าเร็วนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ แกะเข้ามาก็จะเจอนี่ครับ เป็น กระดาษนะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับ แปะหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ เดี๋ยวแปะยังไงเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ แล้วก็ อันที่2ก็จะเป็น ที่จับโทรศัพท์นะฮะ ที่จับโทรศัพท์เนี่ยก็เดี๋ยวผมมีโทรศัพท์หนูขอโทรศัพท์ยืมโทรศัพท์เครื่องเร็ว เอามาลองหน่อย นะครับ นะฮะนี่นะฮะ นะครับ ใช้บีบตรงนี้นะครับ ใช้บีบตรงนี้ นะครับสองข้างนะครับ บีบเข้าไปเนี่ยนะฮะบีบ เนี่ยนะฮะ นะครับสำหรับจับโทรศัพท์ ขอบคุณครับ นะยืมโทรศัพท์ลูกครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ปรับเอียงได้นะครับ ตัวนี้ปรับเอียงได้นะครับ จะมีน็อตอยู่ นะครับ ตรงนี้ปรับเอียงได้ นะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นตัว ปรับเพื่อที่จะ หมุนนะครับ นะฮะหมุนได้ 360 องศา นะครับ แล้วก็มันจะมีตัวนี้ครับเมื่อกี้ ที่ผม ก็คือเอาไว้ติดเลขนะครับเอาไว้ติดเลขหมายเลขโทรศัพท์ของเราตรงนี้นะฮะ นะครับหรือหมายเลขโทรศัพท์ของใครก็ได้ฮะที่เราต้องการที่จะติดต่อบ่อยนะครับเนี่ยดูตามตัวอย่างครับ นี่นะฮะ นะครับ ก็เขาให้มาทั้งหมดเลข0ถึงเลข9นะครับ5แถวนะครับไม่ได้ใบหวยนะฮะไม่ได้ใบหวยแล้วก็ในกล่องมีอะไรเอ่ย มี ประแจนะครับเป็นฝั่งนี้นะครับเป็น6แฉกเป็นโทษนะฮะเป็นเหลี่ยมเป็น ไขควงแฉกนะครับ ไขควงแฉกนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับ เนี่ยฮะ ประแจหกเหลี่ยมนะครับ มาต่อกันที่ตรงนี้ครับ นะครับ ก็ด้านหลังเนี่ยนะครับมันจะมีตรงนี้ก็เป็นตัว น็อตสกรูยึดนะครับสำหรับ ดึงนะฮะดึงหนีบนะครับตัวนี้ใช้หนีบคอนโซลนะครับใช้หนีบคอนโซลรถนะครับโดยตรงนี้มี ที่จับ นะครับจะมีที่จับอยู่นะครับ วัสดุตรงนี้เป็น ยางหนึบๆนะฮะเหนียวเหนียวหนึบๆนะฮะน่าจะเกาะได้ดีแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับไม่ทราบเห็นหรือเปล่าอ๋อแข็งนิดนึงนะฮะตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นยางหนึบๆเหมือนกันนะครับน่าจะเกาะได้ดีแล้วก็ไม่ลื่นนะครับ ส่วนหน้าสัมผัส ตรงนี้ก็จะสักๆหน่อยนะครับ เป็นลักษณะสักๆดูดีนะครับกว่าหลายๆอันที่ซื้อมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันว่า เวลาติดตั้งแล้วนะครับมันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับวิธีการติดตั้งนะครับก็ดึงส่วนนี้นะครับ ดึงลงมานะครับแข็งนิดนึงนะครับ แล้วก็ กดทาบเข้าไปนะครับบริเวณคอนโซลหน้านะครับให้อยู่ในตำแหน่งที่เรา อยู่ตรงกลางนะครับนะฮะก็พอเราใส่เข้าไปอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับแล้วก็มันก็สามารถหมุนนะครับตัวนี้นะฮะหรือปรับเนี่ยถ้าเราชอบแนวนี้นะครับ เราหนีบโทรศัพท์เนี่ย นะครับบีบเข้าไป นะครับก็จะวางโทรศัพท์ได้นะครับในกรณีที่จอดรถไว้ดูเหมือนดู YouTube นะครับ จอดรถดู YouTube หรือว่าดู เว็บไซต์ต่างๆนะครับ Facebook นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราขับรถนะครับเราก็ปรับได้อีกตัวหนึ่งนะครับเราหมุนตรงนี้นะฮะ ให้อยู่ในแนวนอนนะครับข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้นะครับ เนี่ยนะฮะแล้วก็ปรับ หมุนเนี่ยฮะ แล้วก็หมุนตัวนี้ล็อก เนี่ยฮะมันก็จะ อยู่ในแนวนอนนะครับโทรศัพท์เราก็จะใช้งานได้ปกติครับก็ ระยะยาวผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะฮะก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ โอเคขอบคุณครับ